โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ คืออยากจะมาพูดถึงน้องคนนี้นะฮะ เพจ กูโต ff นะครับ คือยิงหัวคมมาก แล้วก็พูดเพราะด้วยนะครับทุกคน ก็พี่พี่ก็ลง stream ห้าทุ่มใช่ป่ะ แล้วพี่ก็แบบเขาเรียกอะไรหาข้าวมากิน อ่า พอหาหาข้าวกินปุ๊บ แล้วมันก็จะ อ่า stream เราเนี่ยที่พี่เปิดดูไว้เนี่ย มันก็จะเลื่อนไปหาคนอื่น อ่า แล้วแล้วมันก็เลื่อนมาหาน้องคนนี้ แล้วแล้วพี่ก็ตกใจว่าเอ้ยน้องแม่งยิงหัวคมมากนะครับ แล้วก็คนดูเยอะด้วย แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งเลยนะที่สำคัญเลยนะ น้องพูดเพราะมากด้วยนะครับทุกคน พูดอ่านเกือบทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็แบบ มีขอโทษขอโทษสำหรับคนที่สร้างห้อง แล้วก็ไม่ได้ดวลกับเขาด้วยนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือพี่พี่ตกใจมากคือแบบน่าจะเป็นสตรีมเมอร์ที่เป็นแบบอย่างได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยววันเนี้ยนะครับ ไหนๆก็ได้มาดูแล้ว เดี๋ยวผมจะ donate ให้น้องเขาสักหน่อยนะครับผม อ่า น้องก็เขียนไว้ donate ขึ้นจอนะห้าบาทนะครับ วันนี้พี่ก็ เดี๋ยวขโมยตังค์แฟน donate ให้น้องนะครับผม เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องกันสักหน่อยดีกว่าเนาะ
ห้าสิบดวง อุ้ย บอกรักพี่รจนานะรักนะครับ ขอบคุณดาวสำหรับดาวหกร้อยดวงด้วยนะครับหกร้อยห้าสิบดวงขอบคุณมากนะครับ
อันนี้คือแบบผมดูสดๆเลยนะทุกคน
อย่างนี้อย่างนี้ต้องชนะให้คนดูดูแล้ว
โคตรคม
ปึ๊บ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 
โคตรเอาอ่ะเฮ้ย
เก็บตังค์ซื้อจอให้เร็วๆนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณ ฟรีๆนอนนานด้วยนะครับหกสิบดาวขอบคุณครับเดี๋ยวจะซื้อเป็นสองจอครับ
เหมือนคอมน้องเขาจะมีปัญหาด้วยนะ
จอหนึ่งไว้อ่านคอมเมนต์นะครับ พี่รจนาเปเกินฮะเปมากเลย
เห็นไหม พูดพูดเพราะมาก พูดเพราะมาก
อยากดูตั้งค่าเดี๋ยวเปิดให้ดูครับคนดูผมเปิดมาเยอะมากแล้วการตั้งค่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมก่อน
ผมเปิดมาวันนี้ผมเปิดมาเกือบห้ารอบแล้วการตั้งค่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมตังค์ก่อนนะ
คนดูขอกำลังใจนะครับ คนดูขอกำลังใจนะครับ ตอนนี้เจอตึงครับ
พี่น่าจะต้องซื้อดาวอ่ะทุกคน
มาดูคนดูแปดร้อยกว่าคนด้วยนะครับ เกือบเกือบเก้าร้อยละ
เย้โคตรคม
คนดูแปดร้อยห้าสิบคนสวัสดีครับ
โคตรคม
ผมเล่นไก่มาก
อ่ะทุกคน
ฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวก็เก่งครับ
ผม donate ขึ้นหน้าจอให้น้องไปนะครับ แต่ว่าอ่ามันไม่ขึ้นนะ donate ไปสองร้อยห้าสิบบาทถามอายุนะฮะแต่คราวเนี้ย
อายุสิบขวบครับผม
อ่าผมจะเปย์เป็นดาวแล้วกันนะ
ครับ
อ่าผมมีซื้อดาวมาสองพันสี่ร้อยดาวนะฮะเดี๋ยวผมจะลองค่อยๆเปย์ไปนะครับผม
ชนะใช่ครับ ต้องชนะ
อ่าผมจะถามอายุน้องก่อนแล้วกันนะอ่าน้องอายุเท่าไหร่นะครับ อ่า อายุเท่าไหร่ครับ น้องชาย เล่นโหดจัง เล่นโหดมาก อ่าอายุเท่าไหร่ครับน้องชายเล่นโหดมากอ่า เปเปไปแล้ว ไม่รู้เขาจะเห็นเม้นพี่ด้วยนะ พี่โดเน็ตขึ้นจอไปอ่ะมันไม่มันไม่ขึ้นอ่ะไม่อ่านอ่ะ
อุ้ย หนึ่งเท่าแล้วครับ
เฮ้ย
สิบหรือยี่สิบสิบครับ ให้ท่านี้
โอ้
ขอบคุณพี่พี่คนนี้ด้วยนะครับ
พี่คนนี้ <laughs> อ่านชื่อพี่ไม่ออกแน่นอน
สองร้อยดวงเลยอ่ะขอบคุณครับดาวสองร้อยดวงขอบคุณมากเลยนะครับ อุ้ยได้ดาวเต็มเลยวันเนี้ย
<laughs> ดาวเต็มเลย
ได้ดาวเพียบเลยอ่ะ
อ่า
ได้ดาวไปฝากแม่เพียบเลยฮะ
ชนะ คนนี้ได้อ่า
เอาไปซื้อจอครับซื้อเป็นสองจอให้คนดูแบบ
ผม ผมให้พันดาว
แบบอ่านอ่านอ่านคอมเมนต์จอหนึ่งเล่นจอหนึ่งอะไรเงี้ย คนดูหนึ่งเท่าแล้วครับคนดูหนึ่งเท่าแล้วขอกำลังใจหน่อยครับ คนละหนึ่งหัวใจให้กำลังใจผมหน่อย
ถ้าชนะคนนี้ได้ผมให้พันดาว อ่าเอาดิ อ่าพี่เปไปแล้วนะฮะ เล่นเก่งพูดเพราะ อ่านเม้นบ่อยมากนะครับผม น่าเป็นตัวอย่างมากน้องคนนี้ ปัง
อุ้ย โอ้โห สองหนึ่งแล้วครับเอาเพลงพี่รจนาเอาเพลงพี่รจนา
อ่ะไม่อ่านเม้นพี่
ไม่มันคือเพลงอะไรอ่ะ คนดูผมโดนน้ำผมโดนน้ำนะคนดู ขอตั้งเอาจริงละ
ผมต้องเอาจริงละ
exp แข่งนักแข่งผมผมรู้จักอยู่ครับ exp
อ่าผมรู้จักอยู่ครับแต่น่าจะไม่รู้จักเฟซพี่แน่นอน
ขอบคุณดาวสิบดวงด้วยนะครับ ชนะคนนี้ผมให้หนึ่งพันดาวโอเคครับผมจะสู้ๆครับพี่ Extension
เฮ้ยรู้จักชื่อพี่ได้ไงวะ เฮ้ย
ผมจะสู้ๆแล้วกันชนะเพื่อหนึ่งพันดาวคนดูขอบคุณสำหรับห้าร้อยดาวด้วยนะครับ
โอ้โห โอ้ เดี๋ยวน้องไม่น่าจะอ่านชื่อพี่ไม่ออกนะชื่อพี่ชื่อกัสมะ สเต็ปแม่งดีมากดูดิ
ดาวไม่ขึ้น
ปัง
นั่นเนี่ยขึ้นสิ
ผิวผิวดูผิวมากเลย
สองร้อยดาวไม่เหรอ
ปัง
ใช่เหรอ
ปัง
สู้ๆครับ เพื่อจะชนะครับผม
ปังเอ้ยเอาดิหัว ไอ้น้องสู้สู้น้องสู้สู้รู้เองว่าทำได้อย่าไปกลัว บางทีบางทีเราจะมีความรู้สึกที่แบบว่า สมมติ
ปัดซ้ายปัดขวา
อ่าคนที่เราต่อสู้ด้วย
กระกลับหลัง
เป็นคนรู้จักหรือเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็เล่นเหมือนจะเล่นไม่ค่อยออกนะ
ยกซ้ายยกขวาเป้งตั้งไอ้วอ โอ้โหสามหนึ่งละ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
น้อง
ตั้งมาเลย
สู้ สู้ตายสามหนึ่ง
ขอเปิดเพลงปลดแป๊บนึงคนดู
พี่ว่ายังกลับมาได้
เพื่อนหนึ่ง เพื่อนหนึ่ง เอ้าทำไมเปลี่ยนภาษาไม่ได้
ผิวจัดผิวนะแล้วยิงคมด้วยนะแต่ว่า
เพื่อนหนึ่งพันดาวนะครับ
เกมนี้
เพื่อนเพื่อนหนึ่งพันดาว
น้องเขาน่าจะเจอคนคนตึงอ่า
มือมือไม้สั่นหมดแล้วอ่ะคนดูมือไม้สั่นหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวไม่ได้หนึ่งพันดาวอ่ะ มือไม้สั่นหมดแล้วอ่ะ
<laughs> อ่ะจริงๆนะพี่ก็ให้อยู่ดีแหละถ้าแพ้หรือชนะเพราะว่าน้องเป็นตัวอย่าง stream ที่ค่อนข้างค่อนข้างจะดี
เกินไปละเกินไปละ
บังเอิญมากเลยนะทุกคนพี่นั่งกินข้าวอยู่แล้วพี่ก็แบบ มันก็จะไหลมันเฟซอะเวลา stream ใครจบมันก็จะไหลไปดูช่องคนอื่นเรื่อยใช่ไหมแล้วพี่ก็ไหลมาเจอน้องคนนี้เฉยเลยแล้วพี่ก็นั่งดูนั่งกินข้าวแล้วก็แบบเห็นจังหวะยิงหัวแบบคมมากสองเฮ้ย เอ๊ะยิงหัวลูกซอง
ครับขอบคุณครับสู้สู้สู้ตายครับต้องทำได้ครับหนึ่งพันดาว
บางระจันก็มา
บางอาจารย์ต้องมาแล้วครับ ครับผม
<laughs> โย่
เพลงต้องเพลงนี้ละครับคนดูต้องเพลงนี้ละ
เอาว่ะ
ต้องสู้เพื่อคนดูละ
โดนนำสามหนึ่งนะเดี๋ยวดูว่าน้องเขาจะกลับคืนมาได้หรือเปล่า อันนี้คือไลฟ์สดสดๆเลยทุกคน คนดูแปดร้อยนะฮะตอนที่พี่เข้ามาประมาณหกร้อยนะครับ เหมือนดูเล่นน่ะมีเหมือนดูเล่นจะเกรงใจแกอ่ะเอออย่าไปเกรงใจอย่าไปเกรงใจน้อง ใส่ให้เต็ม ปัง เอ้ย เอ้ย
เพื่อชัยชนะของของเอฟ
เอ้ย เพื่อบางระจัน เอ้ย
เพื่อชัยชนะของกูดูเอฟ
แม่งโคตรคม
เอฟ ซี ขอบคุณครับเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์ก็เล่นได้นะครับผม
เอามันก็ยิงโคตรคมเลยว่ะ
บางระจันบางระจันครับบางระจันต้องมา
ต้องเอาไปลองกับปูนแล้วอย่างเงี้ย โอ้ โหเพลงก็ได้นะ พอกูเมื่อยขา <laughs> สามสามแล้วพี่ว่าน้องเขา comeback ว่ะ อันนี้สนับสนุนนะทุกคนอย่าลืมเข้ามาติดตามน้องเขานะใครที่ชอบดูไลฟ์สดนะครับพี่ไม่รู้เวลาน้องเขา stream นะแต่ว่าน้องเขา stream อยู่ที่เพจกูโตะ ff นะครับกูโตะเว้นวรรค ff เฮ้ย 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 เพื่อพ้องเพื่อน มันจะกินเหล้าขาวจนชนฟ้าเอ้ยเฮ้ยไม่ตายได้ไง
มือสั่นมือสั่น
อย่าสั่นน้องอย่าสั่น เอ้ย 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 เอ้ย้
อุ ยตายว่ะตายว่ะอย่าตายอย่าตายคนดู
โอ้ ย วิ่งไวว่ะ
เพื่อหนึ่งพันดาวครับเพื่อหนึ่งพันดาวบางระจันช่วยช่วยช่วยด้วยบางระจัน
น้อง น้องเขาน่าจะเรียนอยู่นะ <laughs> บางระจันช่วยด้วย <laughs> เอาดิ เอาว่ะ ไม่เอ้ย
พี่เอกตั้งดูคลิปแล้วผมรอดูแฮะ
คมว่ะ
เอาลูกซองไปเป็นเป้าหมาย
คมว่ะไอคนนี้มันรู้เยอะเนี่ยว่าพี่จะทำคลิปเนี่ยมันเกินไป
เก้าสิบแปด ฝันดีพี่ชายฝันดีนะครับมือขวาฝันดีนะครับสกายดาร์กฝันดีครับผม
ต้นต้น พี่ว่าน้องเขาน่าจะเลิกเรียนนะ เพิ่งเลิกเรียนเพราะดูจากคอปกแล้ว
ใช่ควรเล่นนะพี่ผมนะโหดเกินผมเล่นทั้งโทรศัพท์ทั้งคอมแต่ว่า แต่ว่าโทรศัพท์ผมไม่ได้เล่นนานครับช่วงนี้ฝีมือตก
เดี๋ยวอะไรครับ
ไปเยอะมากเลย
จะถามอายุก่อนอายุ
เพื่อหนึ่งพันดาวครับ
เท่าไหร่
พี่เอกเพื่อหนึ่งพันดาว
เออครับน้องชาย อายุเท่าไหร่ครับน้องชาย โป้ง โป้งดิ โป้ง เอาดิเฮ้ยโอ้โหพี่ปีดาวตอนที่เขากำลังเดือดอยู่ น้องดูหน้าน้องอุ้ย
อุ้ยเม็ดเดียวเองนะ หนึ่งกับอายุโอเคใจเย็นครับถึงจัดที่ชัยขอบคุณครับบักลักก่อน
แม่งโคตรตึง
รักนะครับมือขวาสกายดาร์กแห่ฝันดีนะครับอายุกี่ปีสิบปีครับ
แม่งโคตรตึงว่ะ
สู้ๆหนึ่งพันดาวอยู่หนึ่งพันดาวรออยู่แค่นิ้วครับขอบคุณหนึ่งร้อยดาวด้วย
อายุสิบปีเหรอ อายุสิบปีเหรอเนี่ย
อายุจริงเอาเอาอายุจริงๆไหมครับอายุจริงๆเลย
เออรออยู่ไอ้น้อง
จริงๆผมอายุยี่สิบนะ
เออทุย ไม่ใช่
แต่ผมอยากเป็นเด็กอ่ะผมชอบผมเวลาผม stream อ่ะผมเคย stream หน้าธรรมดาไปละแต่ว่ามันไม่มันไม่น่ารักไงผมชอบหน้าเนี้ยน่ารักมาก
เอาเหรอ เอานี่อายุยี่สิบไปเนี่ย
ต้องเอาแล้วเพื่อหนึ่งพันดาว
น่าจะใช้โปรแกรมหน้าเด็กหรือเปล่า อ๋อโดนหลอก แม่เราก็นึกว่าเด็กอะไรเล่นเก่งมาก กูก็คิดว่าเด็ก <laughs> ดูคอมเมนต์
อุ้ยหนึ่งพันดาวหนึ่งพันดาวอยู่แค่เอื้อมมือครับหนึ่งพันดาวอยู่เอื้อมมือ
โอ้โหไอเราก็นึกว่าเด็ก เฮ้ยแต่แต่เล่นโอเคคนนี้ อย่างน้อยก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการ stream นะเพราะว่าพูดเพราะแล้วก็อ่านคอมเมนต์เกือบตลอดเลยนะ ทุกดาวที่พี่ donate ไปเนี่ยคือน้องเขาอ่านตลอดเลย ลงเรียกน้อง
หนึ่งพันดาวอยู่แค่เอื้อมมือนะ ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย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 ผิดเพลงผิดเพลง ผิดเพลงครับผิดเพลงตั้งเพลงนี้ครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
อืม
แต่จริงๆนะอ่าอย่าเปลี่ยนไอ้นี่นะใช้แอปอดิตไปตลอดเลยนะใช้แอปหน้าเด็กตลอดเลยนะ เกือบเรียกน้อง <laughs> ว่าแล้วทำไมคนดูพุ่ง เอาว่ะบางระจันมาแล้วเฮ้ย เอ้ย เอ้ยคนดูแปดร้อยแล้วคนดูแปดร้อยแล้ว คนดูโคตรเยอะ ปังกับว่าอยู่อายุสิบขวบโอ้ยโคตรคม
ตัวตึงเขาเจอกันอยู่อย่างสุดขอบคุณครับ
ก็ว่าอยู่ทำไมน้องเขาแบบกดเอฟเฟกต์กดอะไรมันคล่องจังเลยเปลี่ยนพงเปลี่ยนเพลง
หายครับ ขอบคุณครับผม ว่าทำไมเขาถึงคุณคุง
โหดขนาดนี้
เป็นโปรแกรมนี้ครับ Snap Camera ครับคนดู
อ่าโอ้โห
<laughs> ชื่ออะไรชื่อตู่ครับ ชื่อตู่ครับ
ฮะชื่อตู่ด้วย อะไรแยกย้ายครับทุกคนครับ <laughs> น้องก็ชื่อตู่ด้วย อยู่แค่ไหนครับ
ล็อกแรกล็อกแรกครับคนดู เฮ้ย
อ่าถามน้องก่อนเขาน้อง
เฮ้ย คนดูคนดูแป๊บนึงแป๊บนึง
น้องเขาอยู่
โห เมาเมาหลอนอะเมาหลอนจัดอะ
อ่าถามก่อนเลยว่าอยู่แคนไหนครับเผื่อไม่มีแคนจะได้ดึงเข้าแคนเลย <laughs> เอาฮะพันดาวจะได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ไปเฮ้ยไม่ตายเลยวะ
อุ้ย เกือบตายน่ะ อีกนิดเดียวเองอ่ะ
เอาละตื่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองบอกเลย อืม อืม โคตรไว เป้ง เป้ง เฮ้ยเออสวยมีสเต็ปหลอกด้วยนะเมื่อกี้แบบเหมือนจังหวะที่แบบเฮ้ย
เรียบร้อยครับ
อีกเกมนึงอีกเกมนึง อีกเกมนึง สุดยอด
เล่นตึงจัดขอบคุณครับ สู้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 ถ้านายเกิดทันบาลางจันคงไม่บางละ
โอ้โห
บางละจันคงไม่แต่ใช่ครับผมผมจะเอารีเสิร์ชไปยิงหัวข้าศึกเลยอ่ะ เป้งเป้งขอบคุณอีกหนึ่งร้อยดาวนะครับ อยู่แคนอยู่แคน พี พี ซี จี ครับพี่ อยู่แคน พี พีซี
พีพีอ๋อมีแคนแล้วอยู่แคนพีพีซีจี
จีครับพี่เอ็ก ผมเพิ่งเข้ามาได้สองอาทิตย์เองครับ
โอ้สร้างมาได้สองอาทิตย์โอ้โห ว่า เซลเซลก่อนเซลเซลก่อน ต้องย้ายมาอีกพีแล้ว อ่า อ่าเดี๋ยวเซลเซลก่อนนะ ต้องย้าย exp แล้ว ต้องย้ายมา exp แล้ว <laughs> อ่าเอาว่ะ เออ เอออุ้ย
ชนะแล้วครับหนึ่งพันดาว เย้
โคตรเอา คือจังหวะเขา
ย้ายมาเอพีแล้ว
พลาด
ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่หลายหลายร้อยดาวแล้วขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โห
ผมทำตามทำตามที่พี่บอกละ ชนะละ
<laughs> มีทวง
นี่ผมมีดาวทั้งหมด
โอเค
โอ้ยผมมีดาวห้าพันผมมีดาวเจ็ดพันดวงแล้วครับคนดู
เฮ้ยเฮ้ยมันกดแนบดาวไม่ได้อะเป็นไรอะ
ขอบคุณครับ ผมได้หนึ่งพันดาวแล้ว
เดี๋ยวพี่ต้อง
เย้
เดี๋ยวต้องรีใหม่รีใหม่
ตอนนี้ผมมีดาวทั้งหมดโอ้ยผมมีดาวห้าพันผมมีดาวเจ็ดพันใกล้จะได้จอแล้วใช่ครับผมใกล้ได้จอแล้วครับเอาเป็นจอโค้งเลย
โอ้โหจอโค้งเลย
ผมติดตามพี่ขอบคุณครับขอบคุณตามมาก
อ่ะถ้าพี่มีถ้าพี่รวยนะพี่ซื้อส่งให้แล้วเนี่ยตอนนี้พี่ก็ยังมีภาระอยู่นะ <laughs> มีทั้งลูกมีหนี้สินอยู่ อ่ะ พี่ก็สนับสนุนเท่าที่พี่สู้ไหวแล้วกันนะ
ต้องใส่มงกุฎแล้วครับคุณดูต้องใส่มงกุฎแล้ว
โอ้ยมงกุฎสองพันห้าร้อยดาวเลยนะโอ้มันมันเมื่อเกิน
นี่แน่มงกุฎ
อ๋อไม่ใช่อ๋อมงกุฎไอ้นู้น เอ้ย
ถ้าไปเยอะแพ้ฮะถ้าไปเยอะ
เอาเรื่องเกิน
จะตึงเลยเหรอ เล่นเลยครับผมเล่นเลยครับ
โอ้ยเอาเรื่องเกิน
เล่นเลยครับ
อ่ะเปไปแล้วนะฮะหนึ่งพันดาวนะครับ ก็ น้องเขาทำได้จริงนะตามที่พี่ขอนะครับแล้วมันสูสีด้วยมันตึงด้วยเจอคนตึงด้วยนะฮะ
ตอนนี้ ขอบคุณพี่เอฟครับสำหรับหนึ่งพันดาวนะครับแห่
โอ้โห
ทำตามจนได้อุตส่าห์ชนะเลยนะเนี่ย
เอาว่ะ อ่า
ครับ
โอเคมาดูกัน อันนี้เขาใช้โปรแกรมแบบหน้าเด็กไง ขอดูหน้าเดิมหน่อย เฮ้ย ลุ้นลุ้น พูดเพราะดีจังเลยอ่า ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับผม
คนดูหน้าหน้าจริงแบบโคตรหล่อเลยนะ
อายุยี่สิบปีนะพี่เชื่อว่าคนที่มาสายนี้
เอ้า
ยัง
แล้วทำไมหน้าผมเป็นอย่างเงี้ย
มีคนที่ อ้าวได้มาครึ่งเดียว อ่ะฮะนี่คือรายการหน้ากากนักร้อง
แล้วทำไมหน้าผมเป็นอย่างเงี้ย นี่ไง
<laughs> อ่ะ เอ้ยได้อยู่หน้าตาเหมือนเพื่อนพี่เลยสมัยเรียน
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ได้หนึ่งพันดาวมาแล้วทำตามคำขอเลยครับแฮ่
เอ้ยจริงๆหน้าเดิมโอเคถ้าดูดีๆหล่อนะ
นี่กับ Are you okay
หล่อเกิน
เรียบร้อย เอาละครับนี่
หล่อมาก
พี่รจนาแล้วครับ
อ่ะพี่เปลก่อน
หล่อหมดละขอบคุณครับแต่ผมชอบหน้าเด็กไงเสียงผมเหมือนเด็ก
หล่อมาก
เป็นได้ครับผม
มาเป็น เมียพี่เดี๋ยวนี้
ลุ้นมากลุ้นมากเลยครับลุ้นมากเลยอ่ะแบบ
<laughs> หล่อมากมาเป็นเมียพี่เดี๋ยวนี้ <laughs> โคตรปั่น
กันผัดกันตั้งไอวอลเลยอ่ะ อะไรดาวแล้วแข่งจอหน่อยแพ้ เฮ้ย สี่ร้อยดาวนะครับพี่โอ้โหตอนนี้พี่โดนผมกี่ดาวแล้วเนี่ยผมดูก่อน
<laughs> โอเค หล่อมากมาเป็นเมียพี่เดี๋ยวนี้โอ้ <laughs> เรียบร้อยไหนเกย์
ดูไม่เป็นด้วยอ่ะ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด มีทั้งหมดหนึ่งหมื่นดาวแล้วนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ คุณสี่ร้อยดาวด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะโอเคครับก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะก็สนับสนุนให้น้องคนนี้นะครับได้มีเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าจอโค้งนะครับน้องเขาอยากได้จอโค้งในการ stream นะเหมือนจอจะมีปัญหาเหมือนคอมจะดับคอมจะร้อนคอมจะกระตุกอ่ะพี่มาไม่ทันแต่ว่าเห็นน้องเขาบ่นๆอยู่นะครับก็เห็นว่าก็เห็นว่าอยากได้อ่าอุปกรณ์ในการ stream เพิ่มนะครับน้องคนนี้น่าสนับสนุนมากนะครับเพราะว่าหนึ่งพูดเพราะแล้วก็อ่านเกือบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมดาวที่พี่ donate ไปเนี่ยน้องเขาอ่านหมดเลยนะเออหน้าตา อายุยี่สิบ อายุยี่สิบปีหน้าตา ก็ก็ยังเด็กอยู่นะก็ยังถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอยู่นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับผม